สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่าน ยามบ่ายวันนี้นะพามาชมอีกแล้วนะครับ คิวติดตั้งพรุ่งนี้นะฮะ FC ลพบุรีฮะ ใบงานนะครับมาดูกันเลยนะครับ ชุดนี้ 37 ใบเทา 9 ใบแดง FC ลพบุรีฮะ สเปคจะแตกต่างจากตัวทั่วๆไปนะฮะตัวนี้มารับชมที่แผงหลังกันก่อนเลย แผงหลัง 88 88 44 44 8 ดอกขับด้วยกาเทีย GT 460 ตัวเก่งของเราเลยนะครับสำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโคร 88 โมทำหน้าที่ขับ sub 12 นิ้วแม่เหล็ก 222 ก้อนแบบนี้เลยนะฮะเป็นโครงชุบเงา ใส่ในตู้ฟาด RGB พร้อมกระบะแอมแบบเปลี่ยนสีได้นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band YSK ฮะ กาเทียอีกหนึ่งตัวทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้าไซส์พิเศษ 8844 นะครับสองฝั่งซ้ายขวา 8 ดอกครับ ใครอยากได้แบบนี้ inbox กันมาได้เลยนะฮะ จองคิวกันมาครับ ช่วงนี้ขายดีสุดๆฮะ ใครอยากได้แบบไหน อยากได้สีอะไรบอกได้นะฮะคันนี้ลูกค้าต้องการหุ้มหนังเป็นสีดำขาวเลือกใช้ไฟเป็นสี ice blue นะครับ ทั้งคันเลย อยากได้แบบนี้ inbox กันมานะครับ จองคิวมาได้เลยนะฮะหลังจากจองคิวเราจะมีใบงานแบบนี้ออกให้นะครับ เพื่อยืนยันนะครับการติดตั้งให้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะฮะว่า ได้ติดตั้งแน่นอน เงินที่ท่านโอนมาไม่สูญหายแน่นอนฮะเรา warranty ฮะด้วยงานติดตั้งปีหนึ่งหลายร้อยคันนะครับ โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยครับ รอชมได้เลยพรุ่งนี้ว่าเสียงจะดีขนาดไหน โอเคนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ